ครับ
อ่อนน้อมถ่อมตนดีเว้ยพวกนี้ อ้าวไอ้บัวมาแล้ว
ครับ ครับ
ไปฝึกรอดอเป็นไงบ้าง
ดีแล้วครับ ฝึกมาแล้วครับ
ก็มัน หลักสูตรเดียวกันกับทหารนั่นแหละ มึงลองทดสอบให้กูดูซิการเข้าหาผู้บังคับบัญชาทำยังไงอะสมมติกูเป็นผู้บังคับบัญชา เขาไม่ได้เข้าหาแบบนั้น
ทำไงครับ
ไอ้ตามึงมายืนดิเป็นผู้บังคับบัญชาเดี๋ยวกูจะเข้าหาให้ดูขยับไป ต้องแบบนี้ กูหยอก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 เอาพวกเอง ไอ้อารุแฟลบมันกลับหรือยัง
กลับแล้วครับท่าน
กลับแล้วอ๋อกูไม่ปวดหัวแล้วนะ
ผมปวดหัวกับมันแล้ว
เอาพวกเองแยกย้ายกันพักผ่อนนะเดี๋ยวกูขออนุญาต นอนก่อนสักงีบนั่งรถมานาน ร้อนมากกว่านี้ พักผ่อนก่อน โอ้ยสบายสักที อ๋อห้วยไอ้ลืมแฟลตมึงยังไม่กลับอีกมึงมานอนที่นอนกูได้ไงนี่ งอกไป กูถามจริงๆนะไอ้ลูกแฟลต ถ้ามึงกลับไปเนี่ยมึงไปอยู่กับใครเนี่ย
ผมไม่มีที่ไปครับ
อ้าวพ่อแม่มึงล่ะ
เสียแล้วครับ
พ่อแม่เสียแล้ว โอ้น่าสงสารเว้ยเสียนานหรือยัง
เพิ่งจูดเมื่อวานนี้
เพิ่งจูดเมื่อวานนี้มึงพูดเหมือนจูดบั้งไฟเลยนะ เขาเรียกฌาปนกิจ อันนี้สงสารกูก็มีเมตตามึงหรอกเอางี้มึง ขุดนี่พรวนดินต้นไม้เอา
ครับ
ดอกไม้นี่ มึงหัดทำงานบ้างนี่เห็นไหม ยืนสลบสลาบกูนี่สแต็กข้าวอย่างเดียวไม่รู้จักทำงาน มึงเอาคาดมาทำอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะเสร็จ จอบอยู่นู่น นู่นจอบนั่น
อ๋อครับ
เอ๊ะไอ้นี่ หัวจะปวด รีบๆหน่อยเอามาเร็ว ฮะมึงทำอะไรน่ะ
ก็ท่านบอกให้จอบ
ให้จอบ กูจะเป็นลมวันละ30 ครั้งจอบนี้นี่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 มักจกเนี่ยเข้าใจไหมไม่ใช่ไปจอบไปแอบแบบนั้น หัวจะปวดกูเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พวกนี้ทำเมื่อวานนี้มึงบอกว่ามึงถนัดขับรถเก๋ง
ครับ
อ่ะอันนี้ให้โอกาสมึงถ้ามึงขับรถเก๋งได้อย่างที่มึงพูดนะแล้วกูให้เงินเดือนพิเศษเลย มึงจะต้องไม่เหนื่อยเดี๋ยวอันนี้ให้พวกนี้ทำ ไปขับให้กูดู เอา รออะไรไปสิ อะไรของมึง
ขาสตาร์ทอยู่ตรงไหนครับ
ขาสตาร์ทมึงพูดเหมือนมอไซค์เลยนะระบบใหม่แล้ว push start มึงรู้จักไหม push start น่ะจิ้มสตาร์ทกดสตาร์ทน่ะเข้าใจไหมเอามึงก็กดสิกดสตาร์ทสิ เฮ้ยมึงก็ไปกดตรงนั้นทำไม
ท่านบอกให้กดปุ่มสตาร์ทครับ
ปุ่มสตาร์ทอันนั้นมันแต่รถโอ้หัวจะปวด